เนส เอ เอฟ เก้าอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน่ารักมากเห็นเห็นแต่ละคนดิฉันอยากจะลดอายุกับน้ำหนักลงไป
คุณน้องไบร์ทตัว ตัว
สามสิบ กิโลกรัมกับสามสิบ ปีให้ได้เลยทีเดียว
ตัวเล็กมากแต่พลังเสียงสุดยอด
โอ้แต่ละคนเสียงดี
นี่ค่ะ
ช่วยสอนหน่อยได้ไหมสอนร้องเพลงหน่อย
มากเลย
สอนร้องเพลงตรงนี้เลย
ตอนนี้เหรอ
ว่าเขาต้องแบบทำตัวยังไงกัน
เออ น่ารักมาก
อาจจะมาคุยกับน้องไอซ์คนเดียวไม่ได้
มาทุกคนเลยนะคะ
ต้องเชิญทุกคนเลย
ขึ้นมาอีกทั้งสองท่านเชิญเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
มาเลยมาเลยสุดหล่อกับสุดสวยเชิญเลย
น้องไบรท์ กับน้องเนสด้วยเชิญจ้า
อือหื อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะ
คนที่เราสงสัยมากที่สุดคือผู้หญิงคนนี้
ทำไมจ๊ะ
เขาทานอะไรเป็นอาหาร
<laughs> ก็กินอาหารแมวมีโอเป็นของเล่นหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะว่างๆแม่ให้กินไม่ใช่
เออจริงเหรอ เฮ้ยที่บ้าน
น้องเนส
กินกินหมดทุกอย่างเลย
ที่บ้านเลี้ยงแมวกันบ้างป่ะคะแต่ละคน
เคยเลี้ยงค่ะ
มีใครเลี้ยงแมวเคยเลี้ยง
เคยเลี้ยง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้เลี้ยงแล้ว
ตอนนี้ไปแล้วค่ะ
หายไปแล้วโอ้
ไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
มีข้างบ้านขโมยไปกิน
ค่ะ โอ้
ไม่ใช่ค่ะ
แน่ๆเลย มาน้องไบรท์
ครับผม
สาวๆนี่สาวๆกรี๊ดเห็นไหมสาวแถวหน้า
สาว
รู้จักผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าเสื้อลายเนี่ยดำแดงเนี่ยรู้จักไหม
โอ้โหรู้จักยิ่งยิ่งซะยิ่งกว่ารู้จักครับคนนี้
ทำไมคะคนนี้เขาเป็นยังไงคะ
เขาวัยรุ่นมากฮะ
นี่วันนี้เราบอกว่าพวกน้องๆเนี่ยจะขึ้นประมาณบ่ายสองมาตั้งแต่แปดโมง
จริงหรือเปล่า
ไม่รู้มาทำอะไรมาช่วยเลี้ยงเก้าอี้
มาซื้ออาหารแมวนะคะมาซื้ออาหารแมวรอก่อน
อ๋อ นะคะน้องไบรท์ได้เลี้ยงไหม
ก็เคยเลี้ยงครับผม
เลี้ยงแมวไหมเคยเลี้ยงเหมือนกัน
ก็ไปแล้วเหมือนกันฮะ
แล้วทุกวันนี้ได้เลี้ยงตัวอะไรกันบ้างไหมนอกเหนือจากแมวเนี่ย
ก็เลี้ยงสุนัขครับผม
สุนัขนะคะแล้วน้องเนสล่ะคะ
อ่า
ของเนสอ่าเลี้ยงเลี้ยงปลาค่ะ
เลี้ยงปลา
ใช่ค่ะ
ไม่เลี้ยงอ้าวปลาปลากับแมว
อ๋อ อ๋อของเนสไม่เคยไม่เคยอ๋อใช่ใช่แต่ของเนสไม่เคยเลี้ยงแมวค่ะแต่เคยเลี้ยงสุนัขค่ะแต่ว่าตายไปแล้วค่ะ
เป็นของคู่กัน ใช่เป็นของคู่กัน ตายแล้ว
ใช่ค่ะ
เออทุกคนจะมี
แต่ว่า
story คือมันตายหมดแล้วค่ะ
เออ แต่ตั้งใจเลี้ยงนะคะตั้งใจเลี้ยง
ตั้งใจเลี้ยงนะคะอย่างปลานี่เราเลี้ยงปลาอะไรคะ
ใช่ค่ะ ปลาคาร์ฟปลามังกรปลาหางนกยูงแล้วก็ ปลาเกือบทุกปลาเลยค่ะอยู่หน้าบ้านเป็นอ่าง
อ๋อแสดงว่าชอบปลา
ใช่ค่ะคือ
ค่ะอ๋อ
คือตอนแรกก็ยังยังไม่ได้เลี้ยงค่ะแต่ว่าคุณยายบอกว่าไม่ถูกโฉลกกับสุนัขก็เลย
ค่ะ เออ
คะ
ทำไมหรอ ทำไมอ่ะ
อะไรคะ
เขาคิดอะไรกันอ่ะ
คุณทำอะไรเหรอคะ
เขาสงสัยน้องไบรท์ใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไรเลย
โอเคเราจบดีกว่าจบจบ
เอาโอเคถามแค่นี้ดีกว่าเพราะว่าเราเชื่อว่าทั้งสามคนเหนื่อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้ทั้งสามคนไปพักเนาะเพราะว่าแฟนคลับเนี่ยเขารออยู่รอที่จะถ่ายรูปร่วม
งง ได้ค่ะ
นะ
กัน
โอเคค่ะ
เออเอาละไม่ว่าจะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงแต่ว่าเรามี gift set จากผลิตภัณฑ์ บี โอ ให้นะคะ
ค่ะ
มีแมวต้องมีโอค่ะเรียนเชิญคุณเอ
ค่ะ
จากมีโอ
ใช่จากบริษัท Perfect Companion Group จำกัดนะคะมอบให้แล้วก็เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ในงานครั้งนี้ด้วยนะคะ
มามอบให้เลย ค่ะนี่นะคะ
ปรบมือดังๆให้กับทั้งสามท่านด้วยค่ะวันนี้สุดยอดมากๆเราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนคลับเนี่ยถึงมารอกันตั้งแต่เช้าหนูเวอร์ใช่ไหมหนูเวอร์หนูเวอร์ เรารู้แล้วว่าทำไมคุณแม่ตามน้องไบรท์ เขาหล่อเขาสวยเขาน่ารักแล้วเขาก็มีความสามารถอย่างนี้นี่เองนะคะเหล่า เอ เอฟ เก้า ของเรานะคะ
ค่ะก็เป็นกระเป๋าน่ารักน่ารักเอาไปสะพงสะพายกันได้นะจ๊ะ
อ่า
จากผลิตภัณฑ์สมาร์ทฮาร์ทด้วยนะคะค่ะ
นะคะ ขอบคุณทั้งสามท่าน
ขอบพระคุณคุณเอ๋ค่ะ
ค่ะปรบมือดังๆให้กับ เอ เอฟ เก้า ค่ะ ทั้งสามคนนะคะ
ไอไมเนสค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวให้ไปพักให้ไปพัก
อันนี้ก็ ดีใจมากเลยนะ งานแมวนะ มีมินิคอนเสิร์ตของ เอ เอฟ เก้า ด้วยถือเป็นครั้งแรกที่มีป้ายไฟเยอะแยะกันมากมายแบบนี้
แล้วดูซิเนี่ยเอากระเป๋า
นะคะ แน่